แปดกรกฎาคมฉันได้แต่งงานกับเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมาสิบสี่ปีเราเคยพูดกันเล่นๆว่าถ้าอายุยี่สิบแปดเรายังไม่แต่งงานเราสองคนจะมาอยู่ด้วยกันแต่จริงๆแล้ว เขาเป็นรักแรกของฉัน
เฮ้ย เจ็บไหมอ่ะเดี๋ยวเราช่วยนะ
แล้วนายจะตะโกนทำไมเนี่ยฉันก็ตกใจหมดเลยช่วงมัธยมเราบังเอิญรู้จักกัน
ขอโทษ เอางี้ ถ้าเธอเจ็บแล้วอยากร้องไห้อ่ะร้องมาได้เลยนะไม่ต้องอาย เดี๋ยวเราพาเธอไปส่งโรงพยาบาลเองฮะ ขึ้นหลังเลย
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงมหาลัยเราก็เป็นคู่กัดกันเสมอ
โอ้โหทำไมตัวหนักงี้เนี่ย
หนักเหรอ
โอ้ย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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วมาแล้วมาแล้ว โคตรร้อนเลยข้างนอก
เออพี่คะเอาก๋วยเตี๋ยวสองชามขอเผ็ดๆเลยนะคะ
เออพี่ครับเดี๋ยวก่อนครับ เอาเผ็ดน้อยสองชามนะครับ นี่จำไม่ได้ไงรอบที่แล้วที่เข้าโรงพยาบาลเพราะกินเผ็ดอะ
เอ้ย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 เนี่ยพวกแกสองคนเนี่ยคบกันมะเนี่ยทำไมเหมือนผัวเมียเลยวะ
เอ้ยนี่หุบปากเลยนะแกอย่าพูดอะไรมั่วๆแบบนี้สิใครมันจะไปชอบคนอย่างไอ้แพทวะ
โอ้ยแกก็ไม่ใช่สเปคฉันเหมือนกันนั่นแหละฉันชอบสาวหมวยใส่แว่นน่ารักเว้ย
ฉันแอบชอบเขาแต่ก็ไม่กล้าสารภาพ
อ้าว ตั๊กฉันให้ทายว่าฉันไปเจออะไรมา ฉันไปเจอน้องหมวยห้องห้ามันกำลังสารภาพรักกับไอ้แพทริก
ตั๊กนี่แกไม่เสียดายเหรอวะไอ้แพทนี่กำลังจะถูกคนอื่นแย่งไปนะเว้ย
บ้าเหรอ ฉันไม่ได้ชอบมันสักหน่อยถ้าฉันชอบเนี่ยฉันก็คงสารภาพรักกับมันไปตั้งนานแล้วจะไปเสียดายทำไมล่ะยิ่งเขาบอกว่าฉันไม่ใช่สเปคยิ่งทำให้ฉันกลัว หลังจากเรียนจบเราก็ยังเป็นเพื่อนกัน และฉันก็พยายามทำตัวน่ารักแบบสเปคของเขา แพทฉันมาแล้ว
เฮ้ย <laughs> ทำไมแต่งตัวเงี้ยมีงานต่อเหรอ
เออ เปล่าอ่ะคือ แม่ของฉันเขาให้ฉันไปนัดบอร์ด
อ้าวแล้ว คนก่อนที่เล่าให้ฟังอ่ะ ก็ดูโอเคไม่ใช่เหรอหน้าตาดีฐานะก็โอเค ไม่ชอบเหรอ
โอ๊ยช่างมันเถอะไม่ต้องไปพูดถึงแล้วกินข้าวกันดีกว่า
เอา เอาเมนู
งั้นแกก็สารภาพไปเลยสิ จะยื้อทำไมล่ะ
ช่างมันเถอะแกถ้าไม่สำเร็จเนี่ยเดี๋ยวก็เสียเพื่อนไปอีกไม่ได้เป็นแฟนแต่ก็ดีกว่าเสียเพื่อนไปปะวะ สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในการแอบชอบคือเราได้แค่มองแต่ครอบครองไม่ได้ นี่วันเกิดฉันทั้งทีเนี่ยคุณประธานแพทริกชวนฉันมาที่โต๊ะทำงานกะจะให้ฉันมาช่วยทำโอทีหรือไงคะ ฉันเลยตัดสินใจว่าจะเป็นเพื่อนกับเขาไปตลอดชีวิต แต่
อืม ของของวันเกิด
เฮ้ย สวยมากเลยอะ
เฮ้ย แม่ตามไปนัดบอร์ดอีกแล้ว
อืม เดือนนี้ก็ครั้งที่สามแล้วเนี่ย แม่ฉันนี่ก็ชอบจับคู่ให้ฉันจริงๆเลย สงสัยว่ากลัวฉันแก่ไปเนี่ย จะไม่มีคนมาดูแลฉันมั้ง
งั้นเอางี้ไหมล่ะ ไหนๆตอนนี้เราก็ยังโสดทั้งคู่อะ ถ้าอายุยี่สิบแปดเมื่อไหร่ แกยังไม่ได้แต่งงาน แล้วฉันก็ยังไม่มีแฟน เราสองคนลองมาคบกันดูไหม
ฮะ เออ ก็ได้ มันก็ไม่เสียหายนี่
อืม
เฮ้ย แก นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
เฮ้ย ฉันกลัวว่ามันจะล้อแกเล่นน่ะดิ
ก็ช่างสิ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีโอกาส ตั้งแต่นั้นฉันก็เริ่มปฏิเสธนัดบอร์ดและไปหาเขาบ่อยๆ นี่ฉันทำกับข้าวมาให้
เฮ้ย กำลังหิวพอดีเลย
ขอเข้าไปหน่อยได้ปะ
เข้ามาดิทำงานอยู่มา
โชคดีที่เขาเป็นคนบ้างานซะด้วย ฉันแต่งหน้าแต่งตัวให้สวยที่สุดในวันเกิดปีที่
ทำไมช้าจังเลยอ่ะ
ยี่สิบแปด ของฉัน
หรือว่า
แต่แล้ว
สุขสันต์วันเกิดนะตั๊ก ปีนี้ก็ ยี่สิบแปดแล้วนี่ แล้ว ที่เราสองคนเคยสัญญากันไว้อะ
ก็คงไม่มีทางเลือกแล้วแหละ แล้ว ตอนนี้ฉันกับแกก็ยังโสดอะ เราก็คงต้องทำตามสัญญาแล้ว
แกนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะ ซุ่มซ่ามเหมือนตอนเด็กไม่เปลี่ยน
แพทริก นี่ แกคิดดีแล้วเหรอที่เลือกฉันอะ
แล้ว แกว่าไงอะ
แกก็ตอบฉันมาก่อนสิ
เอาแกก็ตอบฉันมาก่อนสิ
เออ ช่างมันเถอะ เราไปถ่ายกันต่อดีกว่า
จริงๆฉันเลือกแกตั้งแต่วันแรกที่เจอแล้วนะ
เอ้ยนี่หุบปากเลยนะ แกอย่าพูดอะไรมั่วๆแบบนี้สิ ใครมันจะไปชอบคนอย่างไอ้แพทวะ
โอ้ยแกก็ไม่ใช่สเปคฉันเหมือนกันนั่นแหละฉันชอบสาวหมวยใส่แว่นน่ารักเว้ย
แกไม่เสียดายเหรอวะ ไอแพทนี่กำลังจะถูกคนอื่นแย่งไปนะเว้ย
บ้าเหรอ ฉันไม่ได้ชอบมันสักหน่อย ถ้าฉันชอบเนี่ย ฉันก็คงสารภาพรักกับมันไปตั้งนานแล้ว จะไปเสียดายทำไมล่ะ
นี่มึงยังไม่สารภาพอีกเหรอวะ กูเห็นมึงแล้วกูอึดอัดแทนว่ะ
มึงไม่เข้าใจหรอก ถ้าเกิดตาเขาไม่ชอบกู แล้วกูสารภาพออกไปอะ กูกลัวว่ากูจะเสียเพื่อนว่ะ
แล้วมึงขาดเพื่อนไม่ได้ไง
กูขาดตักไม่ได้มากกว่าเว้ย กูยังอยากมีตักอยู่ในชีวิตอะ ไม่ว่าสถานะไหนก็ตาม
แล้วทำไมสัญญามันต้องยี่สิบแปดด้วยวะ กูเห็นคนอื่นเขาเนี่ยสามสิบกันหมด
ก็ กูกลัวว่าถ้ารอถึงสามสิบอะ ตักจะหนีกูไปแต่งงานนะดิ ตัก ฉันชอบเธอตั้งแต่วันแรกที่เจอ ตอนนั้นเธอยังตัวเล็กยังไม่โตเลย จนถึงตอนนี้ ฉันรอวันเกิดปีที่ยี่สิบแปดของเธอ เพื่อที่จะได้ขอเธอแต่งงาน แต่งงานกับฉันนะ
สำหรับคนที่แอบชอบใครสักคนอยู่ อย่าหมดหวังในความรักนะ เผื่อว่าเขาก็แอบชอบเราอยู่เหมือนกัน